สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆอยากสนับสนุนทางเรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพพร้อมให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชม ยีราฟ ชื่อวิทยาศาสตร์ Giraffa เป็นสกุลหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงเจราเฟอร์ดี เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องมีลักษณะเด่นคือ เป็นสัตว์ที่ตัวสูงขายาวลำคอยาวมีเขาหนึ่งคู่ตัวมีสีเหลือง และสีน้ำตาลเข้มเป็นลายมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาตัวผู้มีความสูง 4.8 ถึง 5.5 เมตร 16 ถึง 18 ฟุต และมีน้ำหนักถึง 900 กิโลกรัม 2,000 ปอนด์ ตัวเมียมีขนาด และความสูงน้อยกว่าเล็กน้อย จัดเป็นสัตว์บกที่มีความสูงที่สุดในโลก ยีราฟมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมียไม่ผลัดเขาที่เขามีขนปกคลุมอยู่เขาของยีราฟ เป็นสิ่งแสดงถึงความแตกต่างระหว่างเพศเขาของยีราฟตัวผู้ด้านบนมีลักษณะตัดราบเรียบ และมีความใหญ่อวบกว่าขณะที่ของตัวเมียจะมีขนสีดำปกคลุมเห็นเป็นพุ่มชัดเจน 2. มีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมเป็นฝูงราว 15-20 ตัว หรือมากกว่านั้นในทุ่งโล่งร่วมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ เช่นแอนทิโลป ม้าลายหรือนกกระจอกเทศเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้ 3 ปีครึ่งตั้งท้องนาน 4200 4 6 1 วันลูกยีราฟหย่านมเมื่ออายุได้10 เดือน เมื่อคลอดออกมาแล้วจะสามารถยืน และเดินได้ภายในเวลาไม่นานเหมือนสัตว์กีบคู่ทั่วไป และวิ่งได้ภายในเวลา 2-3 วันตัวเมียมีเต้านมทั้งหมด 4 เต้ายีราฟ จะเป็นสัตว์ทุกๆ 14 วันแต่ละครั้งเป็นอยู่ราว 24 ชั่วโมงมีอายุขัยเฉลี่ย 20-30 ปี 3 ลักษณะพิเศษ ด้วยความที่เป็นสัตว์ตัวสูงยีราฟจำเป็นต้องมีหัวใจขนาดใหญ่ เพื่อหมุนสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองยีราฟสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากกว่ามนุษย์ถึง 3 เท่า เพื่อไปเลี้ยงสมองที่อยู่สูงขึ้นไปประมาณ 8 ฟุตเสมือนกับปั๊มน้ำที่สูบน้ำขึ้นไปยังตึกสูงหัวใจของยีราฟหนักประมาณ 10 กิโลกรัมระบบไหลเวียนโลหิต จึงเป็นแบบพิเศษเรียกว่ารีที่มิราเบเลช่วยป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงสมองมากเกินไปเวลายีราฟก้มตัวดื่มน้ำ ระบบไหลเวียนเลือดพิเศษนี้ จึงเปรียบเสมือนวาล์วปิดเปิดน้ำ 4 ยีราฟเป็นสัตว์ที่กินพืชกินได้ทั้งหญ้าที่ขึ้นอยู่กับพื้นและพุ่มไม้สูงๆโดยเฉพาะพุ่มไม้ประเภทอาเคเชีย หรือกระถินรงค์ที่มีหนามแหลมมีรสฝาด และมีพิษแต่ยีราฟก็สามารถกินได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะมีลิ้นที่ยาวถึง 45-47 เซนติเมตร และมีความหนาสากใช้ตวัดกินได้ โดยไม่ได้รับอันตราย และทนทานต่อสารพิษได้ในระดับหนึ่ง 5 แต่เมื่อยีราฟจะดื่มน้ำหรือกินอาหารที่อยู่พื้นล่างต้องถ่างขาทั้งคู่หน้าออก และก้มคอลง เพราะมีกระดูกที่ข้อต่อต้นคอเพียง7ข้อเท่านั้น นับเป็นช่วงที่ยีราฟจะได้รับอันตรายจากสัตว์กินเนื้อที่บุกจู่โจมได้ เพราะเป็นช่วงที่อยู่ในท่าที่ไม่คล่องตัว 6 วันวันหนึ่งยีราฟจะกินอาหารเฉลี่ยวันละ 20-30 กิโลกรัม ขณะที่นอนหลับในท่ายืนเพียงวันละ 2 นาที-2 ชั่วโมงเท่านั้นยีราฟ เมื่อวิ่งจะวิ่งได้ไม่นานนักเนื่องจากหัวใจจะสูบฉีดเลือดอย่างหนัก และเมื่อวิ่งจะต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เพราะทั้งงาขาหลัง และขาหน้าที่อยู่ข้างเดียวกันจะยกขึ้นลงพร้อมๆกัน จึงมีลักษณะการวิ่งแบบควบกระโดดโคลงเคลงไปมา และคอที่ยาวก็จะมีอาการแกว่งไกวไปมาด้วย 7 แม้จะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ แต่ยีราฟก็ยังถูกคุกคามจากสัตว์กินเนื้อได้เช่นสิงโต หรือไฮยีนายีราฟมีวิธีการป้องกันตัวคือการเตะจากขาหลังที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้สิงโตได้รับบาดเจ็บได้สิงโต จึงไม่ค่อยโจมตียีราฟตัวที่โตเต็มที่แต่จะเล็งไปยังลูกยีราฟมากกว่า 8 กะโหลกและเขาแบบออสซิโคนยีราฟทั้งเพศผู้และเพศเมียมีเขาในแบบที่เรียกว่าออสซิโคน ossicones ซึ่งจะโครงสร้างที่มีการเจริญจากกระดูกอ่อนแล้ว คลุมด้วยผิวหนัง และเชื่อมไปกับส่วนกระโหลก โดยเส้นเลือดที่แทรกตัวในเนื้อกระดูกอ่อนจะทำหน้าที่จับอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลง Thermoregulator ลักษณะที่เห็นจะช่วยบอกเพศหรืออายุ โดยในยีราฟที่มีอายุน้อย หรือเพศเมียจะมีกลุ่มขนอยู่ส่วนปลายสุดส่วนในเพศผู้ที่อายุ ถึงช่วงสมบูรณ์พันธุ์แล้ว จะไม่มีขนในลักษณะดังกล่าว ลักษณะอีกอันหนึ่งที่พบในยีราฟเพศผู้ คือจะมีก้อนแข็งที่เกิดจากการสะสมของแคลเซียมที่บริเวณหน้าผาก front of skull ทำให้กะโหลกส่วนหน้าผากของยีราฟเพศผู้นูนขึ้น และเป็นก้อนๆขนาดเล็ก ทำให้ยีราฟเพศผู้เมื่ออายุมากขึ้นน้ำหนักของกะโหลหะมีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งจะช่วยในการต่อสู้กับยีราฟเพศผู้ตัวอื่น กะโหลกและเขาแบบออสซิโคน ยีราฟทั้งเพศผู้และเพศเมียมีเขาในแบบที่เรียกว่าออสซิโคน ซึ่งจะโครงสร้างที่มีการเจริญจากกระดูกอ่อนแล้วคลุมด้วยผิวหนัง และเชื่อมไปกับส่วนกระโหลก โดยเส้นเลือดที่แทรกตัวในเนื้อกระดูกอ่อนจะทำหน้าที่จับอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลง Thermoregulator ลักษณะที่เห็นจะช่วยบอกเพศหรืออายุ โดยในยีราฟที่มีอายุน้อยหรือเพศเมียจะมีกลุ่มขนอยู่ส่วนปลายสุด ส่วนในเพศผู้ที่อายุถึงช่วงสมบูรณ์พันธุ์แล้ว จะไม่มีขนในลักษณะดังกล่าว ลักษณะอีกอันหนึ่งที่พบในยีราฟเพศผู้คือ จะมีก้อนแข็งที่เกิดจากการสะสมของแคลเซียมที่บริเวณหน้าผาก front of skull ทำให้กะโหลกส่วนหน้าผากของยีราฟเพศผู้นูนขึ้น และเป็นก้อนๆขนาดเล็กทำให้ยีราฟเพศผู้เมื่ออายุมากขึ้นน้ำหนักของกะโหลหะมีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งจะช่วยในการต่อสู้กับยีราฟเพศผู้ตัวอื่นสูตรฟันของยีราฟ จะเป็น I0 3 C 0 1 P 3 3 M 3 3 32 9 คอของยีราฟประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งยึดติดกับบริเวณหัวไหล่คอของยีราฟ จึงไม่ห้อยตกลงมาซึ่งคอของยีราฟนอกจากจะใช้เพื่อการดำรงชีวิตทั่วไปยังมีส่วนสำคัญในพฤติกรรมทางสังคม เช่นกันยีราฟตัวผู้จะเข้าต่อสู้ โดยใช้คอถู หรือฟาดกับยีราฟตัวอื่นด้วยความรุนแรง ซึ่งอาจถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือตายได้เพื่อจะแสดงความเป็นจ่าฝูงและใช้เกี้ยวพาราสีหาคู่เพื่อสืบพันธุ์ด้วยแปการจำแนก ยีราฟยังแบ่งออกเป็นสปีชีส์ได้ทั้งหมด 4 ชนิดจากการลำดับ DNA ซึ่งสรุปได้ว่าทั้ง 4 สายพันธุ์นี้ ไม่ได้มีการผสมข้ามสายพันธุ์มาแล้วกว่า 1-2 ล้านปีแล้ว การสรุปเป็นไปอย่างลงตัวในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2559 โดยสรุปให้ยีราฟเป็นสกุลที่ประกอบด้วยยีราฟ 4 ชนิดจากเดิมที่คาดว่ามีเพียงสายพันธุ์เดียว ดังที่ได้ระบุไว้ด้านล่าง 10 G. Camelopardalis ยีราฟนูเบีย G. Reticulata ยีราฟลายร่างแหยีราฟโซมาลี G. Tippelskirchi ยีราฟมาไซ G. Giraffe ยีราฟแอฟริกาใต้ ลายของยีราฟสันนิษฐานว่า มีไว้สำหรับพรางตัว เพราะดูแล้วจะกลมกลืนไปกับพุ่มไม้ และสภาพแวดล้อมเหมือนสีของแสง และเงาของต้นไม้ 7. การสืบพันธุ์ การผสมพันธุ์ของยีราฟ จะเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า polygamous คือตัวผู้ที่แข็งแรงที่เอาชนะเพศผู้ตัวอื่นในพื้นที่แห่งนั้น ซึ่งยีราฟเพศผู้จะรู้ว่าเพศเมียตัวใดอยู่ในสภาวะ เป็นสัตว์ หรือไม่ด้วยการทดสอบจากปัสสาวะของเพศเมีย และการแสดงออกทางใบหน้าที่มีคำศัพท์ว่า Flehmen Respond ดูภาพประกอบ เมื่อยีราฟเพศผู้พบยีราฟเพศเมียที่อยู่ในช่วงการเป็นสัตว์ยีราฟเพศผู้จะพยายามเดินตามเพื่อผสมพันธุ์การเกี้ยวพาราสียีราฟเพศผู้จะเอาคอพักที่หัวหรือคอของเพศเมียที่เป็นสัตว์ ในช่วงการผสมพันธุ์ยีราฟเพศผู้จะยืนเอาส่วนหน้าอกชิดส่วนท้ายของยีราฟเพศเมีย และช่วงการผสมขาหน้าพักขาที่บริเวณด้านบนของเชิงกรานยีราฟเพศเมีย ยีราฟเพศผู้ทดสอบปัสสาวะของยีราฟเพศเมีย เพื่อทดสอบการเป็นสัตว์ การแสดงสีหน้าที่ใบหน้าเมื่อยีราฟเพศผู้เมื่อทดสอบการเป็นสัตว์ของเพศเมีย Fleischmann ยีราฟเพศผู้เดินตามแบบชิดตัว เพื่อพยายามผสมพันธุ์เพศเมียที่เป็นสัตว์ ศัพทมูลวิทยา คำว่า Camelopardalis เป็นศัพท์ภาษาละติน ที่มีต้นเค้าจากคำศัพท์ในภาษากรีก จากคำว่า Camelos อูฐ กับ Pardalis เสือดาว เนื่องจากลักษณะยีราฟคล้ายกับสัตว์ทั้งสองชนิดดังกล่าว ส่วนในภาษาอังกฤษสมัยกลางเคยใช้คำว่า Camelopard เรียก ยีราฟ ส่วนคำว่ายีราฟ giraffe ในภาษาอังกฤษมีรากศัพท์มาจากภาษาอาหรับ ซาราฟอนอกจากนี้แล้วยีราฟยังถูกใช้เป็นชื่อเรียกกลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มหนึ่งด้วย ความสัมพันธ์กับมนุษย์ ภาพวาดในค.ศ. 1414 ของยีราฟ ที่ถูกนำเข้ามาในราชวงศ์หมิงผ่านทางเบงกอล ใช้เป็นของกำนัล ในยุคโบราณยีราฟถือเป็นสัตว์ที่ใช้เป็นเครื่องกำนัลหรือบรรณาการแก่กัน โดยมีบันทึกไว้ว่าในยุคจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงการเดินทาง โดยเรือรอบโลกของเจิ้งเหอมีการนำเอายีราฟกลับมาสู่ประเทศจีนในสมัยนั้นด้วย 11 ในสำคัญทางวัฒนธรรม ยีราฟยังได้ปรากฏตัวในแอนิเมชัน โดยรับบทเป็นตัวประกอบใน The Lion King และดัมโบ้รวมถึงมีบทบาทที่โดดเด่นในภาพยนตร์ The Wild แก๊งเขาดินซิ่งป่วนป่า และมาดากัสการ์ส่วนยีราฟโซฟี เป็นยางกัดที่ได้รับความนิยม ตั้งแต่ปีค.ศ. 1961 และตัวละครที่เป็นยีราฟที่มีชื่อเสียงอื่นๆเป็นตัวนำโชคของทอยอาร์อาจที่มีชื่อว่ายีราฟเจฟฟรีย์ 12 นอกจากนี้ยีราฟยังเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศแทนซาเนีย ความสัมพันธ์กับมนุษย์ ภาพวาดในค.ศ. 1414 ของยีราฟ ที่ถูกนำเข้ามาในราชวงศ์หมิงผ่านทางเบงกอล ใช้เป็นของกำนัล ในยุคโบราณยีราฟถือเป็นสัตว์ที่ใช้เป็นเครื่องกำนัลหรือบรรณาการแก่กัน โดยมีบันทึกไว้ว่าในยุคจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงการเดินทาง โดยเรือรอบโลกของเจิ้งเหอมีการนำเอายีราฟกลับมาสู่ประเทศจีนในสมัยนั้นด้วย 11 ในสำคัญทางวัฒนธรรม ยีราฟยังได้ปรากฏตัวในแอนิเมชัน โดยรับบทเป็นตัวประกอบใน The Lion King และดัมโบ้รวมถึงมีบทบาทที่โดดเด่นในภาพยนตร์ The Wild แก๊งเขาดินซิ่งป่วนป่า และมาดากัสการ์ส่วนยีราฟโซฟี เป็นยางกัดที่ได้รับความนิยม ตั้งแต่ปีค.ศ. 1961 และตัวละครที่เป็นยีราฟที่มีชื่อเสียงอื่นๆเป็นตัวนำโชคของทอยอาร์อาจที่มีชื่อว่ายีราฟเจฟฟรีย์ 12 นอกจากนี้ยีราฟยังเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศแทนซาเนีย
我来录一下他们排排走。没有人劈叉吗？
嗯。你走起来好吃力啊！
哦，他刚刚上坡的时候你没看到啊？他前腿真的很长啊。
嗯。
好慢啊！可以啦。